หากคุณกำลังมองหาชั้นไม้วางของเพื่อตกแต่งบ้านที่เข้ากันได้อย่างลงตัวกับทุกสไตล์ ชั้นไม้ของเราได้รับความไว้วางใจและได้รับการตอบรับที่ดีอย่างต่อเนื่องเพราะความคุ้มค่า ทุกชิ้นทำจากไม้แท้ทั้งแผ่นไม่ใช่ไม้ต่อ ลายไม้สวยธรรมชาติ มีเอกลักษณ์ สวยไม่ซ้ำ แข็งแรง ทนทาน ใช้งานได้ยาวนาน ขารับชั้นของ Hafele แข็งแรงรองรับน้ำหนักได้มากอย่างมั่นใจ ส่วนชั้นไม้ถูกเคลือบด้วย hard wax oil เพื่อป้องกันน้ำและเพิ่มความทนทาน ใช้งานในโซนแห้งก็หรูหราดูแลรักษาง่าย แม้ติดตั้งในโซนที่มีความชื้นหรือโซนเปียก ก็ยังใช้งานได้เพราะมีการเคลือบแว็กกันน้ำไว้เรียบร้อย ใช้งานไปนานๆเพียงบำรุงด้วยแว็กเพิ่มเล็กน้อย ก็กลับมาสวยเหมือนใหม่ได้ทันที ไม้ที่ทั้งสวยทั้งทนพร้อมเติมเต็มทุกมุมบ้านของคุณ สนใจชั้นขนาดไหนทักมาคุยกับเราก่อนได้ค่ะ